รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้ยินเสียงนี้เมื่อไหร่ นั่นแปลว่าหนูนิ่งๆ มาแล้วค่ะ
นิ่งๆ คะ มีจะบอกเลยว่าหนูอย่าเป็นงานมากเกินไป เดี๋ยวมีตกงาน ดีละ ไม่เป็นงานอย่างเงี้ยดีนอนๆไป เดี๋ยวมีดำเนินรายการเองค่ะ
สนับสนุนการละลาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาที่คุณรัก Goody Denta Plus
มาแล้วค่ะ รายการที่เด็กๆดูได้ ผู้ใหญ่ดูดี ยิ่งถ้าบ้านไหนมีน้องหมานะคะ สามารถเรียกมานั่งดูข้างๆได้เลยค่ะ เพราะนี่คือรายการที่ฉีกกฎของโทรทัศน์ ให้น้องหมาก็สามารถดูได้ค่ะ กับรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ รายการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทย ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณค่ะ สัปดาห์นี้มีแอมจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปดูตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ เราเห็นบรรยากาศแบบนี้ วิวโอ้ยดีไปหมด รู้สึกสดชื่นมากๆเลยค่ะ มีแอมกับหนูนิ่งๆ เรามีภารกิจค่ะ 1 2 3 อึบ อึบแค่ขึ้นก็ยากละ ชอบอ่ะ รายการท่องเที่ยวมันดีอย่างนี้นี่เอง เอาละค่ะ ได้เห็นกิมมิคกันไปเบาๆแล้วนะคะ แต่ก่อนที่มีแอมจะพาไปเที่ยวสถานที่ที่เราได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ มีเรื่องราวของน้องหมาที่น่ารัก สุดเจ๋งมากๆตัวหนึ่งค่ะ เขามีชื่อว่าเจ้าไพเพอร์ค่ะ เจ้าไพเพอร์นะคะ เป็นสุนัขที่มีหน้าที่ในการพิทักษ์รันเวย์ในสนามบินของประเทศสหรัฐอเมริกา เห็นเปล่า
ช่วงเรื่องนอกกรง นี่เลยค่ะ หน้าตาของเจ้าตูบไพเพอร์ สุนัข K9 สายพันธุ์บอร์เดอร์คอลลี่อายุ 7 ปีทำหน้าที่คอยดูแลรักษารันเวย์ประจำสนามบินเชอรี่แคปิตอลแอร์พอร์ตในรัฐมิชิแกน โดยงานหลักของเจ้าไพเพอร์คือการไล่นกบนรันเวย์และแท็กซี่เวย์หรือบางวันมันก็ไล่กวาง สุนัขจิ้งจอก และสัตว์ป่าอื่นๆ ให้ออกไปจากบริเวณของรันเวย์ ว่าแต่ได้มาปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ว่าเท่แล้ว เครื่องแบบประจำตัวของเจ้าไพเพอร์ยังดูหล่อจัดเต็มอีกด้วย ครบขนาดนี้จะไม่ให้หลงรักได้ไงล่ะ
จ้องไม่กระพริบเลยนะนิ่งๆแม่ ไวไฟนะเด็กสมัยเนี้ย follow IG เลยไหม พี่เขามี IG ด้วยนะ หนูดูออกนอกหน้าเกินไปไหมล่ะคะ
ช่วงคัมภีร์สี่ขา สนับสนุนโดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care ตอนนวัตกรรมแห่งการอาบน้ำไฮโดรมิล
ตั้งแต่เลี้ยงหนูนิ่งๆมา มีเพิ่งจะมาสังเกตเห็นค่ะว่าการชำระคราบสกปรกออกจากตัวหนูเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจต้องสังเกตมากๆค่ะ ดูนี่ค่ะหลักฐาน นี่เป็นขวดที่มีอาบน้ำนิ่งๆแบบลงไปฟอกฟอกฟอกขึ้น ส่วนอันนี้น่ากลัวมาก เป็นคราบไคลของนิ่งๆค่ะ หลังจากการอาบด้วยเทคโนโลยีไฮโดรเมล เห็นแล้วมันตกใจมากอ่ะ มันดำดำขนาดนี้ล่ะค่ะ
ไม่ต้องสงสัยกันค่ะว่าทำไมการอาบน้ำแบบไฮโดรมิลจะขจัดคราบได้มากกว่าที่ตาเห็น ก็เพราะว่าไฮโดรมิลเป็นนวัตกรรมแห่งการอาบน้ำแช่ตัวจากประเทศญี่ปุ่น มีคุณสมบัติพิเศษในการเข้าไปทำความสะอาดได้ล้ำลึกถึงรูขุมขน ด้วยกระบวนการสร้างฟองอากาศที่มีความหนาแน่นขนาดเล็กเพียง 5 ไมครอน และฟองอากาศเหล่านี้จะเข้าไปซอกซอนคราบไคลพร้อมดักจับสารแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นตัวได้ เหมาะสำหรับสุนัขและแมวที่มีปัญหากลิ่นตัวสะเก็ดรังแค ขี้เรื้อน ผิวหนังอักเสบจากการติดเชื้อ และสุนัขที่มีขนหนาพิเศษ แบบหนูนิ่งๆ นี่แหละค่ะ
อุยตะ ยังก็มีเลขาส่วนตัวค่ะ <laughs> มีชอบ
สนับสนุนโดย สะอาดล้ำลึก ระดับรูขุมขนกับไฮโดรมิล โดย ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care
ไปเที่ยวกัน 1 2 3 อึบ อึบแค่ขึ้นก็ยากละ
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาที่คุณรัก Goody Denta Plus
สำหรับในช่วงที่ 2 นี้ค่ะมีแอม หนูนิ่งๆ และรายการ The Animal Lulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้อนรับสุนัขค่ะ เห็นใช่ไหมคะ ข้างหน้าเป็นดอกไม้สวยๆ มีกลิ่นหอมๆ ข้างหลังเป็นแม่น้ำ บวกกับเก้าอี้ที่มีกันหนูนิ่งๆนั่งโอ้โห modern ทุกอย่างมันดี สบายสบาย
นี่อยากบอกหนูว่าวันนี้เป็นวันดี วันนี้เป็นวันพระนะลูกวันที่เรามาเที่ยวเนี่ย ดังนั้นเราต้องมาทำเรื่องราวดีๆกันนะคะ ต้องหมั่นทำบุญเข้าไว้ สะสมบุญไว้เยอะๆ อย่าได้ทำกรรมมากมาย เวลาจะกัดแมงมุม กัดของเล่นที่มันมีชีวิตเนี่ยมันไม่ควร เข้าใจไหมนิ่งๆ วันนี้เป็นวันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สิ่งที่หนูกัดเล่นไป โดยที่หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ เข้าใจไหมคะ นิ่งๆหันหน้ามารับบุญกับมิกันเร็วเอามือมาแตะ นิมนต์ค่ะ <laughs> ไม่มีมารยาท ค่ะ หนูมาพักที่นี่ค่ะ
พอดีหนูมาถ่ายทำรายการนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ <laughs> หมูค่ะ ไม่ใช่หมา หมูกลายพันธุ์ <laughs> สาธุ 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 เอาบุญมา เอาบุญมาฝากหนูนิ่งๆ ดีมากลูกมานั่งรับบุญกับมิ ตอนหลวงพี่นะคะ กำลังให้พรอยู่เนี่ย บอกเลยว่าแทบไม่ได้ยินเสียงสวด เพราะเสียงเนี่ย ดังกว่ามาก เอาเถอะ ถือว่าได้รับพรทางจิตใจ ต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์ วันนี้จะไม่ฆ่าสัตว์ต่อชีวิต จะไม่ดุนิ่งๆ จะไม่ว่ากัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็จะสันติสันติ
สำหรับสไตล์ของที่นี่ค่ะ เดวารีสอร์ทเป็นยังไงบ้างคะ
สไตล์การบริการของที่เนี่ยนะครับผมก็หลักๆคือเน้นการร่วมสมัย เมื่อลูกค้าเข้ามาพักกันนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของธรรมชาติไปเต็มๆเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราก็อยู่บริเวณริมน้ำคือเมื่อลูกค้าเปิดประตูออกมาจากห้องพักก็จะเจอแปลงนาแล้วก็เห็นแม่น้ำบางปะกงครับ
อืม
สำหรับกิจกรรมคือถ้าลูกค้าเข้ามาพักเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของธรรมชาติบำบัด
อืม
ครับก็จะมีการนอนกระดานไฟการพอกหน้าแช่เท้าด้วยสมุนไพรส่วนน้องหมาเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่นได้กว้างขวาง
ไปเที่ยวกัน 1 2 3อึบ อึบแค่ขึ้นก็ยากละ วันนี้ก่อนที่มี่แอมจะเดินทางค่ะโดยพาหนะนี้รถอีแต๊กค่ะได้รับเกียรติค่ะคนขับรถกิติมศักดิ์นะคะนั่นก็คือ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านของเรานั่นเองอะเหอะดีหรือเปล่าวันนี้ค่ะแอมอยากไปสถานที่เที่ยวนะคะในคลองเขื่อนเนี่ยไม่ทราบว่าเราจะสามารถเที่ยวที่ไหนได้บ้างคะ
ครับที่จริงต้องเริ่มจากไหว้พระแล้วก็จะเป็นภาพรวมตำบลก็ไปได้ทั่วแหละแต่วันนี้อยู่ในพื้นที่หมู่3ก็เอาแค่สวนมะม่วงพี่อำนาจซึ่งเป็นสวนที่มีคุณภาพทั้งส่งออกและในประเทศซึ่งแกเป็นคนขยัน เป็นเกษตรกร ดีเด่นคนหนึ่งในหมู่บ้านในตำบลที่ทำสวนมะม่วงได้ดีก็จะพาไปชม
ตอนนี้มีแอมกับหนูนิ่งๆนะคะเรากำลังมุ่งหน้าไปชมสวนมะม่วงค่ะทางเดวารีสอร์ทนะคะร่วมกับชุมชนของที่นี่นะคะในการสร้างกิจกรรมที่เป็นวิถีชาวบ้านนะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เห็นและได้รับรู้ด้วย เห็นไหมลูกคอเยอะ ระหว่างทางที่เรากำลังเดินทางไปสวนมะม่วงนะคะเราจะเจอวัดค่ะบวกกับ เส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้ในการ สัญจรกันนะคะ ซึ่งก็ บอกเลยว่าไม่ได้มีแบบรถติดหรือมีไฟแดงมีมลภาวะเยอะอะไรเลยดีอ่ะนี่เราอยู่ที่นากันแล้วสองข้างทางจะเป็นนาค่ะ <laughs> ดีนะพี่กินพรสแตนมาแล้ว สำหรับใครที่มาที่เดวารีสอร์ทแห่งนี้นะคะสามารถร่วมกิจกรรมในการนั่งรถอีแต๊กไปชมสวนมะม่วงได้เลยโดยที่จะมีน้องหมาหรือไม่มีน้องหมาก็สามารถร่วมได้หมดเพียงแต่ว่าถ้าพามาเนี่ยก็ต้องดูแลลูกๆให้ดีด้วยนะคะโดยการนั่งแบบนี้เนี่ยกรุณาเลยต้องมีเชือกไม่ว่าเขา จะแบบว่าเคยอยู่ในสายจูงมาก่อนหรือไม่การที่เราพาเขาออกไปนอกบ้านปุ๊บเราต้องมีสายจูงไปด้วยนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาด ตายแล้ว ทำไมผิวนางได้งามอะไรขนาดนี้ ไม่กินก็ได้นี่ <laughs>
สนับสนุนการหลั่นล้าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All งานระบบบาร์โค้ดทุกชนิดโดย บริษัทเคซัพพลายเชนจำกัด Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat Mazda CX-5 ใหม่ Sky Active SUV ผลิตภัณฑ์สำหรับน้องหมาที่คุณรัก Goody Denta Plus
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
ตอนนี้นะคะมีแอมถึงแล้วนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาเรียกว่าแปลงเรียนรู้ค่ะ โครงการส่งเสริมและพัฒนาการผลิตมะม่วงจังหวัดฉะเชิงเทราสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองนะคะ ข้างหน้าที่เห็นนี่เห็นไหม มะม่วงแน่นมาก
สถานที่ของเราเนี่ยคือเป็นแหล่งรวบรวมมะม่วงภายในประเทศแล้วก็ส่งออก
มะม่วงที่นี่ค่ะ เอาแบบเด่นๆเลยมีกี่สายพันธุ์เอ่ย
ก็หลักๆคือจะเป็นน้ำดอกไม้สีทอง
อันนี้คือที่เราห่อไว้
อันนี้เนี่ยน้ำดอกไม้พันธุ์สีทองแต่อันนี้มันตกเกรดนะอันนี้ไป
โอ้ แต่ แปลว่าอะไรคะ
อันนี้คือว่าถ้าไปส่งออกไม่ได้อันนี้ต้องเป็น
ในประเทศ
ในประเทศหรือก็พวกข้าวเหนียวมะม่วงตัวนี้เราจะมีขายช่วงประมาณตุลามาถึงพฤศจิการาคาจะฮอตมากถ้าส่งออกอยู่ประมาณ110 บาท
ต่อ
ต่อกิโลกรัม
โอ้โห อุ้ยงาม
อันนี้ยังไม่แก่นะอันนี้เปอร์เซ็นต์ยังไม่แก่นี่
อันนี้ไม่เป็นแผลเท่าไหร่คือ
เป็นอันนี้ยังส่งออกไม่ได้ต้องคิดกว่านี้คือ
ดีละ กินในเมืองไทยนี่แหละ เรื่องเยอะนะเกรดส่งออกเนี่ย พี่หนูถามอีกหนึ่งเรื่อง ความพิเศษของกระดาษนี้คืออะไร
คือเขามี เคลือบด้วยคาร์บอน
คาร์บอน ค่ะ
ทำให้มะม่วงเปลี่ยนสี
อืม
จากเขียวเนี่ยเป็นเหลืองสมมติสีฟ้า เราจะเก็บสักประมาณวันที่10นะแล้วมีอีกสีแดง
ค่ะ
ความแก่ยังไม่ได้เราก็ทำรุ่นไว้คืออันนี้จะเก็บไปประมาณวันที่20 ความแก่คือถ้าเก็บ
อ๋อระยะทาง
ระยะ
ลุ้นกัน ถ้าคนที่รู้สึกว่าเลือกไม่เป็นนี่เราระบุเฉพาะน้ำดอกไม้นะคะ วิธีการดูค่ะว่าเฮ้ยเราซื้อมาเนี่ยต้องอร่อยแน่นอนต้องดูยังไงคะ
ดูลักษณะลูกลักษณะผลก่อนว่า ใหญ่อ้วนกลม และข้อที่2คือเราเอามาวางไว้สุก มันจะมีสีเหลือง ยังทานไม่ได้ต้องออกสีส้มส้มจัด
อ๋อ ลูกใหญ่มาก เรามาถึงขั้นตอนของการเก็บมะม่วง <laughs> ทฤษฎีแน่นวันนี้ ปฏิบัติมา ลูกนี้เล็กอยู่ค่ะ ลูกนี้น้ำหนักได้นะถอดดูกันไหม พี่อำนาจไม่อยู่ แกะแลก อันนี้นะคะเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะพี่อำนาจสอนมาว่าสีเหลืองอ่อนจะยังอมเปรี้ยวแต่เมื่อกี้ที่มีบอกไปไม่อยากได้ หวานนะคะดังนั้น มันก็ต้องดูแบบหวานอมส้มนะคะเหลืองอมอมอมส้มส้มส้มหน่อยเก็บ Hello, good morning. Hello. Hi. Okay, I'm fine. Bye. มีคิดว่าสีเหลืองอยู่ Bye. See you next time. ว้าว อยากกินอ่ะ ดีจุงเบยอะค่ะ คือกลับมาจากสวนมะม่วงใช่ไหมคะก็เหนื่อยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยแล้วพอมาถึงเราก็จะได้เห็นเมนูหน้าตาแบบนี้หายเหนื่อยเลยค่ะ จะแจ้งไว้ว่าถ้าใครที่มาพักที่เดวารีสอร์ทแห่งนี้ค่ะที่นี่นะคะเขาจะมีห้องอาหารนะคะไว้รองรับสำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่มาพักที่นี่ไว้เลยและวัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยมีแต่ผักปลูกเอง <laughs> ชอบ นิ่งๆอะไม่หิว ไม่ให้ไม่กินก็ได้นิ่ง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่นี่ค่ะเดวารีสอร์ทฉะเชิงเทราค่ะถ้าใครค่ะ ต้องการสถานที่ที่รู้สึกว่า ฉันมีเวลาไม่มากในการเดินทางแต่ฉันอยากได้บรรยากาศและอากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุดรวมถึง activity ที่น่าสนใจหาไม่ได้ในกรุงเทพและต้อนรับลูกๆสี่ขาของเรานะคะมีแอมแนะนำที่นี่เลยค่ะคุณสามารถหยิบสายจูงแล้วขับรถออกมาเลย
ขอขอบคุณ ศูนย์กายภาพและผิวหนังสัตว์เลี้ยง PRS Center Same Dog Different Care และ Delicio Dog Cook Dog Serve and Dog Eat ค่ะ
ให้มะม่วงมาแล้วฝีมือของฉันที่ฉันเก็บมา ขอ This is a มะม่วง หรือภาษาอังกฤษเนี่ย mango อยากกินไหม โอ้อยากกินเหรอโอ้ไม่ให้กิน <laughs> แล้วหนูว่า มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองเนี่ยลูกหนูว่ามันน่าจะอร่อยไหมอันนี้เนี่ย หนูไม่รู้ใช่ปะเพราะหนูยังไม่ได้ชิมไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวมิชิมให้ หนูไม่ให้ชิมเหรอ มิชิมเองดีกว่าหนูไม่ต้องชิมหรอก หนูไม่ให้ชิม มิขอชิมนิดเดียวได้ไหมไม่ได้ คำนี้หนูต้องยอมแพ้หนูเนี่ยต้องยอมแพ้ใช่ไหมคะ อีกครั้งเดียวครั้งนี้ โอเคมิต้องยอมแล้วล่ะ <laughs> ก็ได้กินได้